หลังเด้อครับ หลัง เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ อู้น อ้อยครับ นะครับ อ้อย อ้อย เนี่ย ไร่อ้อยควายเงินนะครับ ปีนี้ดีนะครับ ดีว่าถือว่าสมควรอยู่ครับ นะ สมควรอยู่ปีนี้นะครับ ทุกปีมันบ่ปานใดนะครับ ปีนี้ไคเนี่ยนะครับ พี่น้อง ครับ นี่ อ้อยปีนี้ขอให้มีราคาเด้อ รัฐบาลชุดนี้ขอให้มีราคาครับผม นะ ไร่อ้อยนะครับ พี่น้อง ได้เบิ่ง ไปเบิ่งสิ่งแปลกๆ เนี่ย จะเบิ่งแต่กินข้าวหลายครับ เบิ่งไร่ เบิ่งอ้อยนี่ก็คือมันเพิ่นนะครับ มันเพิ่นนะครับ มันเพิ่นนะ อันนี้ก็ทุ่งกังหัน ไอ้โรงไฟฟ้าติดแดนไฮ่นะครับเด้อ โรงไฟฟ้าติดแดนไฮ่พู้น กังหันลมบ่หมุนเลยนะครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้ก็อ้อยดีนะครับ อ้อยดีอยู่นะครับ ขอบๆ ก็น้องนะครับ น้องเอามาเฮ็ดไว้ให้ก็ดีอยู่หรอกนะครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาแวะมาชมนะครับ นะ อ้อยนี่มันบ่นั่นเด้พี่น้อง ล้มแล้วบ่ หญ้าก็หลายอยู่ เดี๋ยวให้เขามาฉีดยาหญ้าให้อีกนะครับเนี่ย เดี๋ยว อ้อย โอ้ ปีนี้ขนาดอ้อยหม่องนี้บ่เคยดีเด้อครับ มันเป็นไอ้นั่น แต่ว่าปีนี้ดีอยู่นะครับ ดีอยู่ทุกหม่องนั่นแหละนะครับ นะ โอ้ย ล้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำเซาะมัน น้ำเซาะมันนะครับ น้ำเซาะ พอดินมันหลวม น้องเขยเอารถไถมาแทกให้ นี่ครับ นี่ อันนี้ หญ้ากำลังตายนะครับนี่ หญ้ากำลังตายเว้ย เบิ่งเข้าไปพี่น้อง นะครับ ความสูงมันกำลังฟื้นนะครับ มันกำลังฟื้น กำลังใหญ่นะครับ อันนั้นก็ของน้องชาย สูบหญ้าอยู่ เขากำลังฉีดยาหญ้าให้ครับ นะครับ พี่น้อง เบิ่งซอยกันครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ความงามครับ นี่นะครับ เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง อันนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ทุ่งกังหันลมนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปให้เบิ่งวิวสวยๆ เทิงๆ ครับ ดีขนาดเลยอ้อยปีนี้ ขอให้ร่ำรวยเงินทองเด้อ ครับ ดีอยู่ครับพี่น้องนะ นี่ไร่อ้อยเด้อครับเด้อ นะครับ โอ้ ท่วมหัวนะครับ ปีนี้ถ้าอ้อยมีราคาก็คงจะได้หลายบาทอยู่นะครับพี่น้องนะ อ้อย ปีนี้อ้อยดีนะครับ นะ อ้อยดีครับ มันเข้าไปบ่ได้ มันข้างในมันนะครับเด้อ ข้างในมันเป็นอันนั้น มันบ่สามารถเข้าไปได้นะครับ อู้ นะครับ อ้อยปีนี้นะครับนะ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ พี่น้อง เบิ่งคักๆ เด้อครับ เด้อครับ สวัสดีครับ